เดี๋ยวแป๊บเดียวนะจ๊ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้นี่ คือคือปกการกุศลรู้สึกว่าจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากนะครับปกการกุศลก็น่าจะเป็น ก็ ก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าเกี่ยวกับองค์พาหรือเปล่า อย่าเพิ่งถามตัวเลขนะจ๊ะ
ที่จะต้อง
รูปก็ส่งน้อยๆหน่อยผมรับไม่ทันจ้ะ เนาะ ถ้าส่งไลน์ส่งอะไรก็พยายามกุศลนะครับเดี๋ยว
ต้องเขียนด้วยเนาะ
อืม กินแบ่ง
กินแบ่ง
การกุศล นะครับโอเคครับก็แยกเป็นสองอย่างนะครับแปลนะครับ
<laughs> มีดินในเสียงเขา
การกุศลกับสลากกินแบ่งนะครับ แต่แต่ก็ตัวเลขไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ สองสี่ศูนย์ก็มาจากตาธรรมศาสตร์แล้วก็แปดก็ต้นไม้เยอะๆนะครับสองก็รู้สึกจะมีอาคารสองอันอยู่ซ้ายขวา หนึ่งก็เป็นตีเป็นเสาเสา หน้าอาคาร
อะไรครับ
นะจ๊ะ
สองชุด
ของธรรมศาสตร์นะ มีเขาถ้าศูนย์ลงล่างก็ บนล่างก็ไม่ไม่น่าเกลียด แต่ผมกลัวลงล่างอยู่ประมาณนี้นะเดาเดาลักษณะการเดาของเราแปดต้นนับดูแล้ว แปดต้นแต่จะแยกห่างอยู่ต้นหนึ่งอันนั้นก็เรียงกันมาเจ็ดต้นนี่ก็เลยกลายเป็นปริศนานิดหน่อยหนึ่งกับเจ็ดอาจจะตัวเดียวกัน แปดแปดอาจจะมาครับต้นไม้แปดต้นปกติต้นไม้แล้วก็ตีเป็นแปดอยู่แล้ว ก็ อาคารก็น่าจะสี่ได้ และตาที่เป็นคล้ายๆตาของธรรมศาสตร์นี่ เขาจะมีพานอยู่สองอัน พานอยู่สองอันถามว่าเป็นสองศูนย์ได้ไหมได้
พานเหรอ
นี่เนี่ยมันมีพานผมก็แปลแปลเรียบร้อยนะครับการกุศลก็น่าอยู่ประมาณนี้จ้ะ แต่ว่าเลขคงไม่หนีกันเท่าไหร่อาจจะบนล่างอาจจะตัวเดียวกันอีกอะ วันนี้อาจจะสองเด้งอีกนะ
อืม
ซื้อบนล่างอาจจะได้ตัวเดียวกันเหมือนกัน สมมุติว่าพูดให้ฟังว่างวดที่แล้วมันออกอะไรนะ
หก
ออก
หกหนึ่งกับสี่หก
หกหนึ่งกับสี่หกวันนี้อาจจะออกหนึ่งแปดกับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์เออว่าไป
<laughs> อันนี้เดานะแปดหนึ่งหนึ่งหรือว่าแปดศูนย์ก็ได้
ลักษณะการ ลักษณะเบื้องต้นอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับอาจจะออกแปดหนึ่งแปดข้างล่างอาจแปดศูนย์ก็ได้
อืม
หรือแปดสองก็ได้แบบนี้คือบนล่างอาจจะตัวเดียวกันอีกอยู่ประมาณนี้นะครับ
คือตามแนวปกฉลากมันมาใกล้ๆเคียงกัน
คือคือคือรู้สึกมันจะใกล้กันนะครับก็ไม่รู้มันจะบังเอิญฟุกหรือเปล่าวันนี้เราก็ไม่รู้
อืม
นี่ก็คือนำเสนอก่อนนะ ถามว่าจับกลุ่มหรือยังผมยังไม่ได้จับ
เนี่ย
<laughs> ตีตารางก็เน้นไปนั้นแล้วเนาะกรอบแรกวันนั้นเราก็เน้นไปแล้วก็
บันไดแรกหลายๆท่านก็
ก็ก็น่าสนใจนะจุดนั้น เดี๋ยวค่อยค่อยมาว่ากันนี่เพราะว่าก็ยังมีหวังอีกงวดหนึ่งถ้าหลุดจากงวดนี้ก็น่ามันจะโดดไปที่อื่นแล้วล่ะเราจะหาไม่เจอแล้วต้องใช้เวลาหน่อย
ถ้ามันเกาะกลุ่มก็เกาะยาวเลย
ไม่ไม่ยาวก็จะมีช่วงสั้น
ช่วงจังหวะครับ
ช่วงประมาณย้อนไปย้อนมาไม่เกิน เป็นช่วงล็อกห้า ห้าห้าช่วงอ่ะถ้ากระโดด ถ้าไปใกล้เส้นที่ห้าปั๊บจะจะโดดหนีแต่วันนี้ยังลุ้นได้อีกงวดหนึ่งก็เลยวางเป้าไว้อยู่ประมาณ สองน่าจะ เบื้องต้นสองน่าจะหลักสิบแล้วก็ เจ็ดนี่ก็มีโอกาสหลักสิบชิงดำกัน แต่ถ้าย้อนตัวเก่าหกไม่งวดก็ได้เนี่ยมันประมาณนี้อาจจะออกหกหกก็ได้ เพราะเราพูดถึงปีที่แล้ว มันออกสองสองเสร็จ อ๋อมันออก สองสองสามเสร็จมาออกห้าสองสองนะถ้ามารูปแบบฟอร์มเดิมเราเน้นเมื่อวานนะเนาะ
อ่า
แปดหกหกวันนี้ก็ถือเป็นเลขตัวเก่า อาจจะเบิ้ลมาก็ได้งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์นะอย่าลืมว่าเบิ้ลมีโอกาสนะงวดนี้เบิ้ล
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าทิ้งเบิ้ลนะงวดนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเบิ้ลนะน่ากลัวนะ
ย้ำมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ
เบื้อง เบื้องต้นก็หกหกอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
<laughs> หนึ่งหนึ่ง
ต้อง อืมชอบอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเขาไม่เกินห้าหกงวดหรอกคิดว่าถ้าถ้าคนซื้อหนึ่งหนึ่งตามไปสักประมาณสักไม่เกิน สามเดือนหรือนี่มันเข้าเดือนที่สามแล้วไปอีกไม่ไม่เกินเดือนสองเดือนนี่ผมว่า
มันมาก่อนนะไม่ใช่เหรอช่วงนั้นน่ะหนึ่งหนึ่งมันมา
เดี๋ยวน่าจะมาอีกผมว่าหนึ่งหนึ่งน่าจะมาอีกมีเปอร์เซ็นต์นะตามคำ
สองเดือนสิบเอ็ดโอ้ยสองเดือนสิบเอ็ด
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเขาจะออกมาแล้วทิ้งไปประมาณสักสามเดือน หรือสี่เดือนก็จะออกอีกหนึ่งหนึ่ง
สามเดือนก็ต้องหกงวด
ก็ประมาณนี้ก็ครบแล้วนี่
ใช่ อ่า
ก็ประมาณนี้ก็ ระวังระวังเหมือนกันหนึ่ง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 ก็ต้องทดไปเจ็ดเจ็ดอีก มันตัวเดียวกัน
ใช่ใช่ตัวเดียวกัน
นะครับประมาณนี้ก็แม่จ้างวดนี้
อันนี้การกุศลอันนี้กินแบ่งนะครับกินแบ่ง การกุศลจะไม่ต่างกันเยอะเลยเนาะลุงป๋องวันนี้
รู้สึกว่าขนมรู้สึกปลาหมึกจะมา เนี่ยครับก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
อืมนี่แหละครับ
อาจจะมีบอกสื่อว่าอาจจะมีเบิ้ล อาจจะมีเบิ้ลมานะจ๊ะ
อาจจะมีเบิ้ล นะ ถ้าส่วนใครที่ชอบเลขเบิ้ลก็จัดตามความชอบเลยนะจ๊ะ
ก็น่าจะง่ายเนาะ
ครับ
เลขไม่ได้กลับนะครับซื้อซื้อง่ายนะครับเบิ้ล
อืม
เพราะเราซื้อแปดแปดก็โอเคนะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่นะไอ้อะไรนะ
อะไร
มันจ่อไปพอๆกันนะ แปดแปดนี่ก็โอเค เจ็ดเจ็ดก็โอเค
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งก็โอเคหกหกก็โอเคนี่ประมาณสี่ตัวนี้น่าสน ถ้าเพราะเพราะเพราะทุกที่ผมมองไปมันกลัวมันจะเข้าเบิ้ล เบื้องต้นน่ะ ทุกอย่างที่มันไปตก มีจุดหนึ่งจะเป็นห้าห้า จุดหนึ่งเป็นหกหกอีกจุดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดอีกจุดหนึ่งเป็นเป็นแปดรู้สึกมันจะเข้าเบิ้ลนะมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลนะอันนี้ก็ เตือนให้นำร่องนิดหน่อยว่า มีโอกาสเบิ้ลงวดนี้